เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะคุณผู้ชมที่ชาวเน็ตต่างก็อยากใส่ใจกันไม่น้อยนะคะหลังจากที่ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบิ๊กธิติวุฒิวารุณค่ะได้มีการจบความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยานะคะระหว่างทางด้านของสาวแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังไปแล้วนั่นเองท่ามกลางการจับตามองของคนไทยค่ะซึ่งทั้งคู่นะคะได้มีการออกมาแถลงเรื่องถือลิขสิทธิ์ต่างๆค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนที่ทางด้านของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์นั่นเองแล้วก็เป็นเพลงที่แจ้งเกิดของสาวเพลงพิมลดาค่ะให้เป็นที่รู้จักด้วยยอดวิวหลายล้านวิวเลยทีเดียวนะคะซึ่งหลังจากแยกทางแล้วเนี่ยทางด้านของเพลงพิมลดาค่ะได้มีการเลือกฉีกสัญญาค่ะไปต่อกับคณะหมอลำของสาวแพรวพราวแสงทองนะคะซึ่งทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะคุณผู้ชมจึงได้อนุญาตให้เพลงพิมลดาเนี่ยสามารถนำไปใช้ร้องได้ทุกงานไม่ต้องขอเอกสารนำไปร้องได้เลยค่ะแต่ว่าใดๆค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะเจ้าของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้มีการออกมาแถลงการค่ะเรื่องแจ้งงดใช้งานเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งบริษัทโตเกียวมิวสิกนะคะได้มีการออกมาโพสต์ใบประกาศนะคะโดยมีข้อความค่ะว่าเนื่องจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกบริษัทโตเกียวมิวสิกจำกัดมีความจำเป็นนะคะต้องให้นางสาวพิมลดาศรีวอุไรหรือเพลงพิมลดาค่ะต้นฉบับผู้ขับร้องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนนะคะยุติการขับร้องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะโดยไม่สามารถร้องหรือนำไปทำการแสดงได้ทุกกรณีหากมีความประสงค์ที่จะขับร้องเพลงดังกล่าวนะคะต้องมีการไกล่เกลี่ยหรือเสียค่าลิขสิทธิ์เพลงในการขับร้องค่ะภายใต้เงื่อนไขนะคะแล้วก็ข้อตกลงของผู้ถือลิขสิทธิ์กำหนดเท่านั้นทางนี้เนี่ยผู้บริหารค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้พิจารณาเห็นสมควรแล้วโดยมีผลตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะซึ่งใบประกาศค่ะคุณผู้ชมได้มีการลงวันที่ไว้นะคะในวันที่3มีนาคมปี 2568 นั่นเองแต่ว่าใดๆค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะทางด้านของอาจารย์บิ๊กภูมารินค่ะก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะคะบอกว่าฟื้นฮอยใจบั้งไฟแสนได้นักร้องพร้อมเข้าห้องบันทึกเสียงแล้วครับโอ้โหงานนี้นะคะคุณผู้ชมก็ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยต่างก็ลุ้นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะว่าใครกันนะนะคะที่เข้ามาร้องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนแทนทางด้านของสาวเพลงพิมลดานั่นเองซึ่งก็ได้มี FC แฟนคลับนะคะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมบ้างก็บอกนะคะว่ารอฟังค่ะเพลงนี้เนี่ยเพราะมากหวังว่าจะได้เห็นเพลงดังในตำนานมาอยู่ในกระแสอีกรอบนะคะบางก็บอกค่ะว่ารอฟังจ้าชอบมากแต่นักร้องคนใหม่น่าจะชอบมากๆนะคะบางก็บอกว่าเพลงดีใครร้องก็ดังครับรอเลยค่ะขอให้โด่งดังสุดๆรอฟังค่ะขอให้ปังๆยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของ FC แฟนคลับนะคะก็ต่างตั้งหน้าตั้งตารอกันแล้วล่ะค่ะซึ่งงานนี้นะคะคุณผู้ชมคะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ